ดีค่ะอยู่กับสมอนชาแนลนะคะ ดอกไม้ก็ช่อใหญ่ ๆ ก็มาแล้วนะคะนี่นะคะ มาให้กำลังใจลุงป้าแล้วนะคะนี่สมอนชาแนลนะคะ
ของใครคะ
อืม
ของคุณชิดครับ
อ่ะๆของคุณชิดวู้เจ้าของเพิ่นมาแล้ว มา ให้แม่ทายนะ
จาก
อืม
ช่องใครคะ ช่องชิดบอก
ช่องชิดปากแปร
คุณชิดเหรอ
นั่นไง
อ่านไม่เห็นเนาะ
มายายจะพาไปดูช็อตเด็ด แอดมินทานตะวันนะคะอืมเดี๋ยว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 
ตอบแน่มาจากไหนน้อยเนาะ
จากคุณทันตะวันค่ะ
แอดมินทานตะวัน
แอดมิน
เอาฝากไปไปเลย
ยังมีอีกใช่ไหมคะ โอ้โหยังมีอีก
ยังมีอีก โอ้ยยัง
กี่ช่อครับเนี่ยสองช่อ
อีกสอง อีกช่อหนึ่งเป็นสอง
ให้ทีมทนายกับลุงพลป้าแตนเอาเอาไปฝาก เอาไปไว้ในรถนะ
ทีมทนาย
เก็บไว้ก่อน
ฝากไว้ในรถ เพราะว่ารถผมอยู่ข้างในท่านตะวันฝากมา
ค่ะ
ตะวันเก็บให้เลย
จากที่ทานตะวัน
จะจะเอาจักดอก
เราสิเอาจักดอก
เอาจักดอกกันเออเราคอยรู้สึกว่าข่อยส่งให้ข่อยเลยแบบวุ่นวายกับผู้ชายเหลือเกินเลย เดี๋ยวมาสืบเผยพระชาติแท้เลย
เอาแล้วนะคะ ตอนนี้
เมื่อกี้เดี๋ยวเราคลิปรุด
เมื่อกี้ก็ได้เจอคลิปรุดได้มือ
หาคลิปรุดโอ้คลิป
แต่แต่ได้ผู้เดียว
ว่าผู้ใดละได้
เดี๋ยวไปเบิ้งในในสองมโนม
ว่าโอ้ตั้งเวิงนะชอนเมื่อโอมโอ้ได้ผู้เดียวว่าสันเถาะปาด
แต่ผู้เดียวหลักทายแล้ว
คือดีแท้ปาดข่อยเข้าไปเบิ่งเห็นแต่เก้าเก้าพันกว่าสงสัยข้างใน
ตีใหญ่ตีเล็ก
ฮะมีอะไรครับผมมีอะไร
หมื่นแล้ว
เป็นไงบ้างครับผมทุกคน
ฮะ
สบายดีนะครับ สบายดีนะ
สบายดีค่ะ
ครับผม นี่ก็บินตรงมาจากปทุมธานี
ว่า ใช่ค่ะ
อันนี้มาจากกกก๊อก
อันนี้มาจากสุรินทร์
อันนี้ก็มาจาก เขมร
เอ๊ะ
สุรินทร์ไม่ได้มาจากเขมรมาจากสุรินทร์ก็กักอันนี้ก็
สุรินทร์
ใช่ค่ะ
สุรินทร์นี่ประเทศเขมรเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ในระหว่างรอนะคะช่อดอกไม้
ไม่ใช่ประเทศไทยนี่แหละ
อีกอีกหนึ่งชั่วโมง
เขาหมายถึงว่าพูดเขมร
นี่นะคะเพื่อนๆเราก็มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตน
เอ้าเมื่อก่อน
ยาย
ลอตเตอรี่ไหมครับ
มันมีปราสาทด้วย
พูด
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ใช่ค่ะฮะ
เดี๋ยววันนี้มีลุ้นเนาะว่าใครจะถูกเนาะ
วู้
โอ้โหหลักฐานนะหลักฐาน
โอ้โห เก้าเก้าเจ็ดนะคะเก้าเก้าเจ็ด
โอ้ไหนดูก่อนดูก่อน เก้าเก้าเจ็ดบาทมีลุ้นนะ
ข้างหน้าล่ะ ข้างหน้าล่ะลูก เผื่อมันออกข้างหน้า
บ่บอก
โว้ยบอก
เดี๋ยวเราจังเบิ้งดอกคอยตรวจทีหลังค่อยลุ้น
ใช่ละใช่ว่าอีกช่อนึงอ่ะ
อันอันกระเป๋า
ยังไม่ทัน
ไปเอา
ได้ไม้นะ
มา
อยู่
โบแมนเงินเด้
ค่ะก็รอนี่แหละ
เอาเหรอ
ค่ะ
ลอตเตอรี่
เพราะว่าหนึ่งกล่องมันใส่ได้ช่อเดียว
เพิ่นสงสัยวิ่งไปเอาอยู่
เอาเหรอ
เที่ยวเที่ยวละช่อ
เที่ยวแล้วช่อ
ไม่งั้นมันจะทับกัน
ใช่
มันทับดอกมันก็เสีย
อันนี้หมวกเพิ่นบ่หมวกเพิ่นบ่อันนี้
บอ
หมวกโอ้
หมวกโอ้
นั่นพอเปาเตรียมแล้ว
พ่อเปาเตรียมอย่างสูงเลย
มันน่าถือแต่ขามาดีดอกเสือเอ้ย เอาขามาอ่างงู
เอา
ก็เดี๋ยวผมก็จะไป
ไม่ไม่ใช่พวงมาลัยเนาะ
เข้าห้องในไปนอนเมนแล้วแหละ
ดอกไม้
ฮะ
ก็เพิ่งเคยเห็นช่องนี้แหละน้องมาเสือ
รอรอลุ้นรอลุ้น
ไม่ได้หวังอะไรเลย
ขอนั่งด้วยนะยืน
ไม่กดดัน
อ้าวถ้างั้นค่อยกระบางเด้อค่อย
ก็จะ ห้าโมงเย็น
ให้ FC นั่งด้วย
ก็วันนี้ก็ถือว่า
แต่ไม่มีคลิปนะ
มันจะเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา
เขาบอกว่าปีหนึ่งก็จะลงคลิปอยู่ประมาณสักคลิปหนึ่งสองคลิป
วันนี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวรอสี่โมงเย็นเนี่ยข่าวดีเรา
คือหัวเช้าเนี่ยข่าวดีสี่โมงเย็นข่าวดีกว่า
ใช่สี่โมงเช้าข่าวดี
ไม่เหมือนใครเลยเนาะขากล้องนี่
แล้วแกจะเอาคลิปเดียวคือคลิปตอนที่ สรุปแต่ละครั้ง
พ่อเวลานางรำพันพันคนเนี่ยเจ้าได้เปรียบเลยนะนี่
อ่ะอันนี้อันนี้คือเตรียมความพร้อมไว้
เตรียมความพร้อมไว้ตอนเย็น
ได้เปรียบ
ทุกครั้ง
แต่มีคลิปลงไหม
มี
มี
แกก็จะเอาคลิปตอนสรุปทุกครั้งนั่นแหละทุกครั้งที่มาศาลแต่ว่าคลิปอื่นแกก็ไม่เท่าไหร่
สรุปทีเดียว
ใช่สามนาทีแกลงแล้วนะเสือไม่ได้รอ
เหรอ
ใครก็ลงไม่ทันก็ต้องลงแปด
คนอื่นรอแปดเพราะว่าพอลงเสร็จแล้วเขาดูเสร็จแล้วนะ
ดูของนี่
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
แก นายมอนทำบุญบ้านเดี๋ยวพี่
ไม่ใช่ มันใกล้จะ ถึงเวลา
ดอกใช่ใกล้เวลาแล้วนะฮะ
โทรหาเด้อปลูกบ้านใหม่เสร็จที่ประจีน
ใกล้จะถึงเวลาแล้ว
หาพี่หน่อยพี่หน่อยโทรหาเลยนะคะโทรหาหนูเลยนะคะ
ใกล้เวลาแล้วที่ เราจะได้ฟังข่าวดีนะครับตอน
อ้าวบอสมาแล้วนะ
บอสมาแล้วนู่นนู่นนู่นบอสมาแล้วนู่น
นี้ก็ มีเมื่อกี้มีดอกไม้มาส่งแล้วหนึ่งช่อนะเดี๋ยวจะมามีอีกมีมาส่งอีก
เดี๋ยวรออีกโทษ
รออีกสักครู่นะคะ เพราะว่าได้มาทีละช่อหรือทีละช่อนะคะ
ก็รอแป๊บ
FC นะคะ
นะในระหว่างนี้เราก็มาคุยกัน
อยู่กับสมรชาแนลนะคะเนี่ยตอนนี้ก็ประกันรอกันอยู่นะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
ลุง
เราก็ได้แก้ไข
ใคร
บ้านไม้อนุรักษ์
มาโชว์
ช่อดอกไม้รักษาดอกไม้
อะไรอย่างเงี้ยดูจดหมายพวกมึงทำอย่างเงี้ยหมิ่นศาลนะเอ้ยอะไร
อืม
เออ
อาใส่ค่ะสิ
ประมาณนั้นว่าเราหมิ่นศาลแต่เราก็บอกลุงป้าบอกเป็นคนพูด
อืม
เออ แค่นั้นเอง แต่มันมีตัวเห่าอยู่ เออ เออ มีตัวเห่าตัวหอนรีบเลยรีบเลย เจอแบบเจอชิ้นชิ้นกระดูกนิดนึงไม่ใช่ชิ้นเนื้อเลยนะชิ้นกระดูกนิดนึง รีบงับเลยอดอยากปากแห้งช่วงนี้ เออ เออ ก็เราก็ตอนนี้ก็ไปดูได้เราก็แก้ไขแล้ว เราก็ยอมรับว่าเออเราขึ้นคอนเทนต์ผิด เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่ใช่ศาสตร์เนาะเราก็ไม่ใช่นักกฎหมายเนาะเราก็ไม่ได้ทำตัวว่าเป็นคนรู้ดี เออ เราก็เป็นคนบ้านๆอย่างนี้แหละ เออ เออเรารัษฎรเต็มขั้นเสียภาษีนะ แต่อันนี้แต่คนตัวไอ้ที่มันเห่าหอนอยู่ตรงเนี้ยทั้งบ้านทั้งรถรายได้เยอะแยะเสียภาษีมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออนั่นก็แม่จ๊ะแม่จ๋าอยู่นั่นน่ะขายของเหมือนกัน ขายของเหมือนกันกับผมนี่แหละโอ้ตายแล้วกล้องมันเยอะจริง
ไม่ใช่กล้องอย่างเดียวนะคะ
หันมาอีกทีใช่ไหม
ครบยังเนี่ยครบกันยังเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่กล้องอย่างเดียวนะไลฟ์สดก็มี
โอ้ย ผมพูดนานแล้วนะตอนไลฟ์อยู่นะทำไมไม่ไปเอา
อ๋อที่นี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไอ้ที่ว่าหาหอนน่ะเหรอ
เออ
สายด่วนสายด่วนมาแล้วมาแล้วของใครของใคร
ครับพี่
ว้าวมาแล้วนี่ไง
โอ้ยนั่นเองแล้วพี่พี่
มาแล้วนะคะ
คุณอะไรครับ
นี่แหละ
ผู้รับคือใครเนาะ
เอามาแต่แม่เอาไป
เอ้ย
นี่นี่เดินทางมาเลยเดินทางมาเลย
โอ้
ยสวีทเลยอ่ะโอ้
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ย
ขอแสดงความยินดีด้วย
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
อีกรอบไหมวะช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดอ่ะเห็นไหมทำไมมีผู้ชายมามอบดอกไม้ให้
หน้าตาดีด้วย
เออหน้าตาดีไหม
สวยมากนะคะ ช่อ
โอ้สีนี้สวยมากเลยสีชมพูนะฮะ
ชมพูขาวด้วยนั่นน่ะ
อันนี้ก็
เออเหมาะกับแอดชิดเลย
ของทานตะวันทานตะวันเขาฝากมาให้เรารับไว้ให้
ค่ะแอดมินทานตะวันนะคะ
ทานตะวันมอบให้ลุงป้ากับทีมทนาย เอาเอาไปเก็บอีกเจ้าวันนี้
น้องทันตะวันนะครับ
เอาไปเก็บ
น้องแอดมินทันตะวันนะครับ แต่ยังมีของน้องจอยของคุณจอยเชียงใหม่อีกหกช่อ
แอดมินทานตะวันนะคะ
เอาไปอีกวันนี้เอาไปเก็บอีกวันนี้
โอ้โหนี่คุณอนุวัฒน์บอกว่าของน้องจอยเชียงใหม่อีกหกช่ออยู่ใน
จอยเชียงใหม่
เอ้า
รถ
โอ้ย
ยังไม่เปิดเดี๋ยวเราจะดูทีเดียว
พี่หนึ่งเหมาะกับเสื้อแดงเลย
ไม่กลัวยายสมอนจะถ่ายกันเลย เก็บไว้ในรถ
โอ้ย ให้ยายถ่ายมั่งเถอะน้องจอยนั่นน่ะ
เอาไปเด็กครบไปไปเด็กครับผม
กลัวยายสมอนจะถ่าย
สมอนให้ยายสมอนถือไปให้นะ
น้องจอยเชียงใหม่ น้องจอยฮ่องกงนั่นแหละเอ้ยเกาหลี
อ้าวว่าไป
คนเดียวกัน
ไม่ใช่ครับ
ละจอยเชียงใหม่ก็จอยเชียงใหม่
อ๋อจอยเชียงใหม่ใช่ใช่ใช่
เชียงใหม่ก็เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่กับฮ่องกงเกาหลีไม่ใช
ใช่ใช่
ครั้งทุกครั้ง่ที่น้องจอยเชียงใหม่มอบ
นี่แหละ ถ้ายายสมอนไม่ถ่ายมันจะผิดอย่างนี้
เยอะมาก
พูดผิดพูดผิด
พูดผิดพูดใหม่
คุณจอยเชียงใหม่รู้แล้ว
จอยเชียงใหม่
คุณจอยเชียงใหม่นะคะ
ช่อในการสมอน
ช่อเลยนะคะ เป็นแปดช่อแล้วค่ะ
คุณจอยเชียงใหม่มีกี่ช่อนะ
โอ้ยชิดนะคะ
โอ้ จะเอามาเหมือนกันนะแบบนี้ตอนแรกจะเอา
คุณจอยเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณจอยเชียงใหม่ด้วยนะคะ
เลยนะ เพราะว่าหลายครั้งก็เอาไปไม่ถึง
นะคะไม่ว่าจะเป็นทีมเจลเจลภาคนะคะนะคะที่ได้เห็นนะคะ
วันนี้ยายเป็นไงจะมอบช่อไหม
ค่ะ
จะมอบช่อดอกไม้ไหม
ให้ก็เอา
ได้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็น
ถึงเวลาก่อนนะ
จะจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ
อย่าอย่าทำช่อดอกไม้ล้มนะ
โอ้ยไม่ล้มค่ะ จะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ
เดินตรงๆนะอย่าเดินเป็นเลขเจ็ดนะ
ไม่เป็นจะเตรียมพร้อม
ไม่ต้องเอ็กท่านะ
ไม่ต้องไม่ต้องแอคมากไม่ต้องแอคมากโอ้โหหนึ่งสองสามแช่โอ้โหอยากเจอตอนเป็นสาวจังเลย
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สาย
นะยาย
ฮะ
เจอตอนเป็นสาว
ก็เจอตอนนี้ก็เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บอสนาทีก็มาถึงแล้ว ได้อย่างเนาะมากินบุบบุบบุบบับบุบบับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้ะ.